สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อในท้องถิ่นรายงานว่ามือปืนวัย 67 ปีก่อเหตุกราดยิงที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐ มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย และมีอาจารย์ 3 คนเสียชีวิต กรมตำรวจนครบาลลาสเวกัสได้ออกมาแจ้งข่าวอาชญากรรมดังกล่าวต่อพลเมืองในช่วงเวลาต่อมา โดยกล่าวว่าได้พบผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุดังกล่าวในสภาพเสียชีวิตแล้ว ต่อมานายอำเภอเควินแม็กมาฮิลระบุตัวผู้ก่อเหตุคือนายแอนโทนีโปลิโต ศาสตราจารย์ด้านธุรกิจ ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเฮนเดอร์สันรัฐเนวาดา อย่างไรก็ตามทีมสอบสวนยังคงมองหาแรงจูงใจในการก่อเหตุดังกล่าวต่อไป โดยคาดว่าเป้าหมายอาจจะเป็นในช่วงก่อนเกิดการกราดยิง ที่เจ้าหน้าที่ได้พบว่านายโปลิโตได้ส่งจดหมาย 22 ฉบับ ไปยังคณาจารย์มหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐอเมริกา ตามการระบุของทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ทำการตรวจสอบวิดีโอจากกล้องติดหน้ารถยนต์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการรายงานจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ว่านายโปลิโตไปสมัครงานหลายแห่งในวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยต่างๆ แต่ได้รับการปฏิเสธหลายครั้ง นอกจากนี้มหาวิทยาลัย Rosman University of Health Sciences ในเฮนเดอร์สันได้ออกมากล่าวว่านายโปลิโตมีสัญญาจ้างเป็นอาจารย์พิเศษและสอน2หลักสูตร ในหลักสูตรปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ และได้ลาออกไปเมื่อโครงการดังกล่าวได้ถูกมหาวิทยาลัยยกเลิก